สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญาณิศาผ้าไทยนะคะเช่นเคยค่ะเจอกันกับมิ้นนะคะก็มีสินค้าสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะคะวันนี้มิ้นเตรียมมาก็จะเป็นงานชุดเดทนี่เลยค่ะสวยๆนะคะถ้าไหนสนใจอยากจะรับชุดเดทนะคะวันนี้มี2เนื้อผ้าด้วยกันเลยค่ะพี่ๆถ้าไหนสนใจอยากจะรับเตรียมจดรหัสนะคะแล้วก็โทรติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0804696461 0804696461 นะคะหรือว่าท่านไหนที่สะดวก add ไลน์ใช้เบอร์นี้ add ไลน์ค่ะหรือ ID ไลน์นะคะก็ขึ้นด้านบนให้เรียบร้อยแล้วสามารถ add ไลน์แล้วก็ทักทายได้เลยติดต่อได้เลยตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของวันจันทร์ถึงวันเสาร์หลัง 5 โมงเย็นอาจจะไม่มีใครรับสายหรือว่าตอบไลน์นะคะเพราะว่าร้านปิดแล้วแล้วก็ร้านจะหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะฝากด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลงคลิปทุกวันไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาเซลล์นะคะสินค้าเข้าใหม่สินค้าราคาจัดโปรโมชั่นจะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยค่ะแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่ๆขาเนาะนะคะใครที่แบบว่ากดติดตามก็จะได้มีการแจ้งเตือนไปเช่นเดียวกันค่ะใครกดติดตามไม่เป็นเดี๋ยวจะมีโลโก้นะคะเด้งขึ้นมาฝั่งทางนี้เลยเป็นวงกลมตัวยอผู้หญิงพื้นหลังสีส้มสามารถแตะตัวยอผู้หญิงได้เลยค่ะก็จะมีขึ้นคำว่าติดตามก็กดคำว่าติดตามอีกทีหนึ่งจะได้เป็นการติดตามช่องไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เนาะเตรียมมาเป็นงานชุดเดทนะคะเป็นเดทยาวได้ราคาพิเศษแน่นอนค่ะจัดราคาโปรโมชั่นให้เนาะใครที่อยากจะรับเดี๋ยวเตรียมเช็คไซส์ได้เลยนะคะเดี๋ยวมินขึ้นตารางไซส์ให้ฝั่งทางนี้เลยค่ะ โอเคค่ะมินขึ้นตารางไซส์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆค่ะก็สามารถเช็คไซส์อกเอวสะโพกได้เลยนะคะพี่ๆปกติเนี่ยงานชุดเดทกับงานเสื้อก็จะคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ช่วงสะโพกนะคะจะบวก10ให้เนาะแล้วก็รุ่นนี้นะคะจะบวก10ประมาณ 11 12ได้เลยประมาณเริ่มต้นที่บวก10นะคะสำหรับชุดที่มิ้นใส่แต่ว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นนี้เลยค่ะพี่ๆที่เป็นงานกระดุมด้านหน้ารุ่นนี้ตัวช่วงสะโพกเขาจะบวกแค่8นะคะพี่ๆขาเนาะเดี๋ยวมิ้นจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวขอเริ่มที่ชุดมิ้นก่อนเลยแต่ชุดมิ้นคือเช็คตารางไซส์ด้านข้างได้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวจะเริ่มเลยสำหรับชุดที่มิ้นใส่มีเข้ามาด้วยกันหลายสีหลายลายเหมือนกันแล้วก็มีรุ่นนี้ด้วยนะที่ว่ามิ้นมีแบบว่าตัวดอกไม้ไปให้ด้วยนะคะเป็นงานเข็มกลัดนะคะสามารถเอาไปติดกับตัวอื่นได้นะคะพี่ๆขาติดกับตัวอื่นได้ค่ะพี่ๆเพราะว่าตัวนี้ทำเป็นงานแบบว่าเข็มกลัดมาให้เนาะสามารถเปลี่ยนย้ายฝั่งได้นะคะหรือว่าจะเอาไปทำเป็นแบบเข็มขัดก็ได้เข็มกลัดก็ได้นะคะพี่ๆเอาไปกลัดกับเสื้อตัวอื่นก็ได้เหมือนกันตัวนี้คือแถมไปให้กับชุดเลยนะคะดูทรงก่อน นี้เลยค่ะพี่ๆเขาจะทำเป็นแบบว่าวางลายสวยมากนะตัวนี้ถ้าไหนชอบทรงนี้นะคะการวางลายการวาง pattern นะคะของทุกไซส์เหมือนกันหมดเลยตัวนี้ช่างเขาตัดมาให้นะคะเป็นงานผ้าฝ้าย25 ตะกอทอมือตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้าย25 ตะกอทอมือค่ะพี่ๆนี่ค่ะ ได้ลายมัดหมี่แบบนี้โทนจะเป็นโทนสีแดง ตัวนี้จะเป็นงานโทนสีแดงนะคะพี่ๆแต่ว่าบอกก่อนเลยนะว่าแดงไม่แป๊ดแน่นอนค่ะสำหรับตัวนี้คือแดงไม่แป๊ดแน่นอนเดี๋ยวมิ้นจะให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆเนาะ นี่เลยนะคะ เนื้อผ้าสีผ้านะคะเขาจะทอแดงและคั่นด้วยดำนะคะเลยทำให้สีผ้าเนี่ยแดงไม่แป๊ดนะคะพี่ๆสามารถใส่ได้ทุกเฉดสีผิวเลยท่านไหนสนใจอยากจะรับตัวนี้นะคะพี่ๆนี่เลยดูทรงก่อนก็จะเป็นทรงคอห้าเหลี่ยมอาซับผ้ากาวสีให้นะคะซิปซ่อนด้านหลังแบบนี้แขนจะเป็นแขนสั้นนะคะแต่ว่าไม่สั้นมากนะจะอยู่ประมาณเหนือข้อศอกอยู่ที่ประมาณแค่นิ้วเดียวเท่านั้นนะคะแขนสั้นจะไม่ทำสั้นมากแล้วก็มีกระเป๋าเจาะสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่ๆกระเป๋าเจาะสองข้างแบบนี้เลยรุ่นนี้ให้ราคาพิเศษเป็นเดทยาวนะยาวอยู่ที่ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ 48-49 นิ้วได้เลยนะคะพี่ๆแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายาวไปสามารถเอาชายผ้าถุงหรือว่าสามารถเอาชายของชุดเดทขึ้นได้เลยนะคะพี่ๆรหัสดอเด็กขอไข่1ค่ะตัวนี้รหัสดอเด็กขอไข่1มีสำหรับอกจริง 34 36 38 40 42 ราคา 1,190 บาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50ตัวนี้จัดราคาเซลล์ให้นะคะจัดราคาโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษให้โอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50ได้ในราคาชุดละ 1,190 บาทตัดมาใหม่ผ้าจะมีความผิวนิ่มและทิ้งตัวค่ะพี่ๆนี่เลย ผิวนิ่มแล้วก็ทิ้งตัวคอห้าเหลี่ยมมีดอกกุหลาบตัวนี้แถมไปให้ตัวนี้งาน handmade แน่นอนพี่ๆขางาน handmade นะคะดูได้เลยว่าตัวนี้นะ นี่ handmade ตั้งแต่กระบวนการทอกระบวนการตัดเย็บและทำเป็นดอกไม้แบบนี้พี่ๆ handmade เลยนะพี่ๆขาดูสวยมากนะคะถ้าไหนอยากจะรับชุดนี้ราคาชุดละ 1,190 บาทวันนี้จัดราคาโปรโมชั่นให้ดอเด็กขอไข่1มี 34 36 38 40 แล้วก็ 42 ราคา 1,100 บาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50รุ่นนี้มาด้วยกัน2สีค่ะอีกสีหนึ่งจะเป็นม่วงนะคะแล้วก็ลายมัดหมี่จะเป็นโทนสีครามตัวนี้จะเป็นม่วงแล้วก็ลายมัดหมี่จะเป็นออกโทนฟ้าครามค่ะพี่ๆตัวนี้เลยนี่ค่ะ ออกโทนฟ้าครามสวยมากการวางลายนะคะพี่ๆนี่เลยตรงหัวไหล่จะเป็นแบบรูดหัวไหล่แล้วก็มีเสริมไหล่ให้นะแต่ไม่ชอบเอาออกได้ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะถ้าไม่ชอบก็คือสามารถตัดออกได้เลยนะคะตัวนี้รหัสดอเด็กขอไข่2รหัสดอเด็กขอไข่2มี34 36 38 40แล้วก็42ค่ะ34 36 38 40 42ตัวนี้ราคา 1,190 บาทนะคะ นี่เลยเขาจะมีลายในตัวของเขาด้วยนะเนี่ยค่ะ เขาจะมีลายในตัวสำหรับตรงสีพื้นก็จะมีลายในตัวแบบนี้นะคะจะเรียกว่าลายขิดนะคะพี่ๆแล้วก็ลายมัดหมี่ก็จะได้เป็นลายนี้เลยสีม่วงสวยม่วงเขาไม่ทำเป็นม่วงเข้มมากค่ะพี่ๆเป็นออกโทนม่วงดอกมะเขือเนาะจะสามารถจับแมทได้ทุกเฉดสีผิวเลยรหัสดอเด็กขอไข่2 3 4 3 6 3 8 40 4 2 1,190 บาทพี่ๆเอาไปเลย 1,190 ดอเด็กขอไข่2ตัวนี้ก็จะเป็นคอห้าเหลี่ยมแขนสั้นแล้วก็จะมีแต่งกุหลาบเนาะนะคะรุ่นนี้จะมีดอกกุหลาบไปให้ทุกตัวเลยค่ะ ใครที่ชอบอยากจะรับได้เลยเพราะปกติเนี่ยงานดอกกุหลาบคือช่างเขาคิดราคาเพิ่มขึ้นนะคะแจ้งก่อนเพราะว่าเขาจะต้องแบบว่า สั่งทำแล้วเป็นงาน handmade พี่ๆเขาสั่งทำนะตัวนี้สั่งทำเพิ่มนะคะปกติถ้าเป็นชุดเดทรุ่นเมื่อกี้นี้คือจะเป็นคอห้าเหลี่ยมแขนสั้นธรรมดาเลยแต่ว่ามิ้นสั่งทำดอกกุหลาบเพิ่มเพื่อที่จะแถมให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อชุดนี้นะคะใครที่อยากจะรับเนาะรีบเลยดอเด็กขอไข่1กับดอเด็กขอไข่2ส่วนรุ่นนี้ค่ะพี่ๆใครชอบคอวีวีไม่ลึกนะคะวีไม่ลึกแล้วก็ไม่ทำคอกว้างตัวนี้จะเป็นคอวีปีนค่ะนี่เลยสีที่มิ้นใส่เลยสวยมาก ใส่ขับผิวแน่นอนนะคะก็จะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวเนาะแล้วก็ลายมัดหมี่ก็จะใช้เป็นสีเทาแล้วก็สีชมพูนี่ค่ะ เทาชมพูนะคะนี่เลยสวยมากการวางลายมีกระเป๋าให้นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ นี่ค่ะกระเป๋าจอสองข้างใช้งานได้จริงแล้วผ้าคือผิวเวลาเดินคือผิวเลยผิวนิ่มทิ้งตัวอัดซับกาวเต็มผืนนะคะตัวนี้รหัสดอเด็กขอไข่3ตัวนี้เป็นรุ่นแบบว่าแต่งโบรุ่นนี้จะทำคล้ายๆกับเสื้อที่เป็นแขนไหลเลยที่มิ้นเคยแต่งโบมาเนาะสามอันตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นมิ้นทำเป็นเสื้อแล้วก็แขนไหลเลยแต่ตัวนี้จะทำเป็นเดทมาให้แล้วก็เป็นแขนสั้นนะคะคอวีปีนค่ะพี่ๆดอเด็กขอไข่3ก็จะมี34 36 38 40 42ราคาจะอยู่ที่ตัวละ 1,190 บาทเท่านั้น 1,190 ดูการวางลายค่ะสวยมากพี่ๆรับไปเลยแล้วผ้าคือผิวมากผ้าคือผิวมากนะคะพี่ๆค่ะคอวีปีนแต่งโบนะคะแล้วก็แขนสั้นรุ่นหัวไหล่ 1,190 นะได้ราคาแบบสุดคุ้มเลยถ้าไหนชอบอยากจะรับนะคะก็แจ้งเข้ามาค่ะตัวถัดไปค่ะพี่ๆสีม่วงตัวนี้จะได้เป็นแบบออกโทนม่วงมะปางมาค่ะตัวนี้จะได้เป็นโทนม่วงมะปางมานะคะพี่ๆค่ะนี่เลย สวยนะม่วงมะปางก็สวย งานม่วงมะปางเนี่ยบางท่านอาจจะกลัวว่าใส่แล้วแบบสีผิวพี่จะสามารถใส่โทนสีนี้ได้ไหมใส่ได้เพราะว่าม่วงมะปางของมินที่เลือกมาเนาะจะสามารถจับ match กับเสื้อได้หลากหลายเฉดสีเลยพี่ๆสำหรับม่วงมะปางตัวนี้สามารถจับ match กับได้ทุกเฉดสีผิวเลยค่ะพี่ๆขาท่านไหนสนใจนะคะอยากจะรับตัวนี้ก็ดอเด็กขอไข่4 1,190 ดอเด็กขอไข่4ราคา 1,190 บาทมีไซส์34 36 38 40 42เอาไปเลย 1,190 บาทคือผ้าเขาพิ้วทิ้งตัวมากจะตัดเป็นแบบว่าทรง A นะตัวเนี้ยเป็น A บานนะคะพี่ๆค่ะเขาก็จะมีความแบบว่าย้วยๆทิ้งตัวแบบนี้เลยค่ะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แน่นอนแล้วก็ผ้าเขาไม่แข็งแน่นอนค่ะจะมีความทิ้งตัวแล้วก็ผิวๆแบบนี้เลยได้ในราคาชุดละ 1,190 บาทเท่านั้นโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50ถือว่าได้ราคาที่คุ้มมากๆเพราะว่าพี่ๆทราบดีอยู่แล้วถ้าใครที่ตัดชุดเดรสเป็นประจำราคาผ้าเนี่ยอย่างหนึ่งเลยใช้ผ้าเยอะมากนะคะชุดเดรสชุดหนึ่งถ้ายาวอยู่ที่เริ่มต้นที่49อย่างนี้เนาะความยาวเดรส49อะไรเงี้ยพี่ๆเริ่มต้น48 49ใช้ผ้าอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะคะ4เมตรเลยนะ1ตัวนะคะพี่ๆนอกจากว่าพี่ๆที่แบบว่าไซส์เล็กจริงๆแต่ว่าจริงๆความยาวถ้าเกิดยาวประมาณเนี้ยใช้ประมาณ3เมตรครึ่งถ้าเป็นไซส์เล็กเนาะ3เมตรถึง4เมตรเลยไซส์ใหญ่ยิ่งต้องใช้เยอะนะคะพี่ๆแล้วได้ราคา 1,190 บาทถือว่าคุ้มค่าตัดเดรสพี่ๆค่ะงานชุดเดรสน่ะราคาและค่าแรงสูงมากๆนะคะเพราะว่าเขาต้องมีกระบวนการแบบว่าแยกชิ้นเนาะนะคะมีทั้งแยกชิ้นแยกอะไรด้วยนะคะตัวนี้ดอเด็กขอไข่4ก็จะมี34 36 38 40 42เหมือนกัน 1,190 บาทโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50ใครไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะสอบถามมินก่อนได้ แต่ว่าพี่ๆต้องทราบอกจริงแล้วก็เอวจริงตัวเองด้วยนะคะพี่ๆต้องทราบอกจริงและเอวจริงของพี่ๆด้วยมิ้นถึงจะแนะนำให้ถูกนะคะพี่ๆขาไปต่อกันเลยค่ะกับงานชุดเดรสรุ่นถัดไปนะคะรุ่นนี้พี่ๆเขาจะเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ลพบุรีตีเกลียวตัวนี้คือไซส์เหมือนกันเลยแต่ว่าจะต่างกันแค่ช่วงสะโพกนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะได้เป็นเดรสเข้ารูปเข้า shape เข้าสะโพกเลยรุ่นนี้ทำสะโพกบวก8มานะคะอย่างเช่นอก34อกเดรส35เอว30ใช่ไหมคะแล้วสะโพกเขาจะบวก8ก็คือสะโพก38แบบนี้ตารางไซส์ที่มินขึ้นให้สะโพกเขาจะบวก10เนาะแต่ว่ารุ่นนี้เดรสรุ่นนี้คือจะลดลงสะโพกลดลง2นิ้วจากตารางไซส์เนาะสะโพกบวก8นะคะเดี๋ยวมิ้นจะแจ้งไซส์ให้ก่อนที่จะรับด้วยนะคะโอเคเนาะตัวนี้จัดราคาโปรโมชั่นให้เหมือนกันเป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ลพบุรีตีเกลียวค่ะตัวนี้ตีเกลียวยกมุกนะคะแล้วก็การวางลายเดี๋ยวมิ้นจะให้ดูทั้งหน้าและหลังตัวนี้นะคะตีเกลียวโทนน้ำตาลค่ะพี่ๆนี่เลย ทรงที่ตัดมาก็จะเป็นงานคอปกกระดุมด้านหน้านะคะเป็นกระดุมยาวลงไปเลยนะคะเป็นงานเหมือนกับเขาเรียกว่ากระดุมจีนนะคะแล้วก็แขนเนี่ยจะเป็นงานแขนย้วยเกยแต่งโบน่ารักน่ารักนะคะพี่ๆตัวนี้ความยาวแขนเสื้อก็ประมาณ3ส่วนนี่ค่ะ 2,590 บาท 2,590 บาทนะคะตัวนี้ยาว 48 นิ้วรุ่นนี้ยาว 48 49 เหมือนกันนะคะความยาวเท่าๆกันหมดเลยนะคะ 2,590 ตัวนี้ขอรหัสดอเด็กลอลิง341เป็นไซส์34ตัวนี้รหัสดอเด็กลอลิง1ไซส์34ค่ะพี่ๆถ้าสนใจรับตัวนี้แจ้งเลยรหัสดอเด็กลอลิง1ถ้าสนใจรับตัวนี้แจ้งรหัสได้เลยดอเด็กลอลิง341ดอเด็กลอลิง341ชุดนี้ก็สวยค่ะพี่ๆนี่เลยเขาจะตีเกลียวยกมุกมีน้ำตาลแล้วก็มีออกโทนสีม่วงๆเนาะไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้จะตีเกลียวยกมุกโทนม่วงเห็นไหมคะจะออกเป็นยกมุกสีม่วงก็คือนูนๆกลมๆเห็นไหมคะส่วนด้านหลังลายมัดหมี่ตัวนี้ สีน้ำตาลยกมุกตีเกลียวสีน้ำตาลทำให้สีเขามีความเหลือบ สีเขาจะเหลือบๆกันนะคะพี่ๆมีมิติมากยิ่งขึ้นนี่เลยดอเด็กลอลิง341 2,590 บาทนะคะท่านไหนสนใจอยากจะรับเนาะแจ้งเลยค่ะ ต่อไปเป็นไซส์36ค่ะ34มีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ34มี1ชุดเท่านั้นต่อไปตัวนี้ไซส์36ค่ะ ดูสีดูลายด้านหน้าด้านหลังเนาะขอให้ชมก่อนงานกระดุมด้านหน้าดอเด็กลอลิง361ดอเด็กลอลิง361ค่ะไซส์36นะคะดอเด็กลอลิง361ค่ะพี่ๆนี่เลยรุ่นนี้สะโพกบวก8นะคะแจ้งก่อนเนาะนะคะขอไซส์36ค่ะอกจริง36ดอเด็กลอลิง361รับเลย 2,590 เป็นงานผ้าฝ้ายมัดหมี่ลพบุรีตีเกลียว นี่ค่ะการวางลายสวยมากดอเด็กลอลิง361ดอเด็กลอลิง361นะคะ 2,590 บาทแล้วก็ตัวในหุ่นดอเด็กลอลิง362ค่ะตัวในหุ่นดอเด็กลอลิง362คือตัวในหุ่นนะคะสวยมากๆเลยก็จะเป็นโทนสีเขียวนะคะแต่ว่าจะเขียวแบบว่าออกโทนเขียวแบบเหมือนเขียวน้ำทะเลนะคะจะมีความอมฟ้าๆด้วยนะคะสีนี้ก็สวยแล้วก็ลายมัดหมี่จะเป็นโทนน้ำตาลนะคะนี่เลยการวางสีวางลายก็สวยเหมือนกันนะคะพี่ๆถ้าไหนสนใจตัวนี้อก36รหัสดอเด็กลอลิง362ดอเด็กลอลิง362คือตัวในหุ่นนะใครชอบอยากจะรับนะคะก็แจ้งรหัสมาเลยต่อไปสีชมพูค่ะเผื่อใครที่แบบว่าต้องออกงานธีมสีชมพูตัวนี้เลยพี่ๆออกงานธีมสีชมพูตัวนี้ได้เลยนะคะดอเด็กลอลิง381ดอเด็กลอลิง381ตัวนี้ไซส์38ค่ะ ดอเด็กลอลิง381โทนชมพูนะคะก็ตัวนี้จะตีเกลียวยกมุกนะคะตัวนี้คือใช้เส้นหลักเส้นยืนที่ทอเลยก็คือจะเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็ยกมุกสีแดงตรงด้านหน้าตรงนี้ก็เลยทำให้ออกเป็นโทนสีชมพูแบบหวานๆหน่อยนะคะตีเกลียวยกมุกสีแดงแล้วก็ด้านหลังยกมุกสีน้ำตาลก็เลยออกเป็นโทนสีแบบโทนสีกะปินะคะชมพูแบบออกโทนกะปินะคะ 2,590 บาทขออกจริง38ดอเด็กลอลิง381ดอเด็กลอลิง381 2,590 บาทนะคะใครที่แบบว่าชื่นชอบอยากรับเนาะ แจ้งรหัสมาเลยต่อไปไซส์38ต่อเลยสีแดงวิตัวนี้วางลายสวยมากลายมัดหมี่ลายทอคือสวยมากตัวนี้ นี่ค่ะดูได้เลย รหัสค่ะดอเด็กลอลิง382รหัสดอเด็กลอลิง382ค่ะดอเด็กลอลิง382นะคะพี่ๆตัวนี้รหัสดอเด็กลอลิง382เดี๋ยวให้ดูก่อน สีสวยลายสวยมากดอเด็กลอลิง382นะคะนี่เลยดอเด็กลอลิง382ตัวนี้นะคะ สีแดง แต่แดงไม่แป๊ดบอกเลยว่าแดงตัวนี้แดงไม่แป๊ดค่ะสามารถใส่ได้ สีสวยใส่ถ่ายรูปขึ้นกล้องสุดๆเลย นะคะ ชุดถัดไปตัวนี้ก็จะเป็นโทนม่วงนะคะแล้วก็มีน้ำเงินวิตัวนี้สวยนะใส่ขับผิวเลย สวยมาก 2,590 บาทตัวนี้ก็อก38เหมือนกันดอเด็กลอลิง383ดอเด็กลอลิง383นะคะพี่ๆตัวนี้ดอเด็กลอลิง383ค่ะ ไซส์38นะอกเดทก็39เอว34สะโพกก็จะอยู่ที่42นะคะเพราะว่ารุ่นนี้ทำสะโพกแบบว่าบวก8มานะ ต่อไปอก40ค่ะดอเด็กลอลิง401ก็จะได้เป็นชมพูแล้วก็ลายมัดหมี่พื้นของลายมัดหมี่จะเป็นน้ำตาลนะคะดอเด็กลอลิง401ดอเด็กลอลิง401ค่ะพี่ๆตัวนี้ก็สวยนะชมพูแต่ว่าตัวลายมัดหมี่ตรงพื้นของลายมัดหมี่จะเป็นโทนน้ำตาลค่ะลายก็จะเด่นแล้วก็ชัดขึ้นด้วยนะคะดอเด็กลอลิง401ค่ะดอเด็กลอลิง401ราคา 2,590 บาทนะคะใครชอบรับเลยพี่ๆตัวถัดไปนะคะตัวนี้นะคะพี่ๆขาก็จะเป็นโทนสีฟ้านะคะแล้วก็พื้นก็จะเป็นตัวของพื้นลายมัดหมี่ก็จะเป็นโทนน้ำตาลเหมือนกันค่ะลายก็จะเด่นขึ้นเนาะสีฟ้าสวยมากเลยค่ะใส่ขับผิวแน่นอนรหัสดอเด็กลอลิง402ค่ะดอเด็กลอลิง402ความยาวมาตรฐานเลย 48 49 นิ้วนะคะ ถ้ารู้สึกว่ายาวไปสามารถพับชายเดรสขึ้นได้เลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าลายไม่หายอยู่แล้วเนาะ สมมุติว่าตัวนี้เขาจะวางลายแบบเต็มผืนใช่ไหมคะ ถึงเราพับขึ้นไปเนี่ยสองฝั่งที่พับหรือว่าลายของตัวนี้ค่ะ ก็จะเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ สามารถพับแล้วก็สอยขึ้นได้เลยนะคะ ตัวนี้ลายไม่เปลี่ยนเนาะ เพราะบางตัวถ้าเกิดว่าตัดลายทิ้งไปจะไม่สวยใช่ไหมคะ แต่ว่าช่างเขาจะวางลายที่แบบว่าเหมือนกันทั้งตัวของชายรอบตัวของเดรสนะคะพี่ๆแบบนี้ ก็เลยทำให้การตัดความยาวขึ้นจะไม่มีปัญหาเลยนะคะ สามารถทำความยาวขึ้นได้ พี่ๆแบบว่าจริงๆถ้ามีแนะนำเนาะพับสอยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องตัดหรอกเนาะเผื่อบางทีอาจจะใส่กับรองเท้าที่มีส้นหน่อย ก็อยากจะใส่แบบว่ายาวขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาลงแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่ใส่รองเท้าแค่แบบว่าไม่ได้เสริมส้นรองเท้าแบบเตี้ยๆอยากจะเอาความยาวขึ้นก็พับสอยขึ้นก็ได้นะคะพี่ๆขาตัวนี้รหัสคือดอเด็กลอลิง402นะคะดอเด็กลอลิง402นี่เลย 2,590 บาท ถือว่าได้ราคาคุ้มมาก เพราะว่าผ้าเนี่ยใช้แบบเต็มผืนนะคะ4หลา ชุดเดรสรุ่นนี้คือใช้ผ้าอยู่ที่4หลาเลยนะคะพี่ๆแบบเต็มผืนนะคะ ต่อไปค่ะดอเด็กลอลิง421ไซส์42ดอเด็กลอลิง421ค่ะพี่ๆจะเป็นออกโทนสีพาสเทลนะคะ สีนี้ก็สวยนะ สีพาสเทลค่ะ จะเป็นออกโทนสีโอรสนะคะพี่ๆดอเด็กลอลิง421อก42อกเสื้อ43นะคะ เอวก็จะอยู่ที่38สะโพก46สะโพกบวก8นะคะ ราคา 2,590 อก42รหัสดอเด็กลอลิง421ดอเด็กลอลิง421นะคะ เป็นงานคอปกกระดุมด้านหน้า ทรงสวยมากรุ่นนี้นะคะ ใส่ได้บ่อยแน่นอน ต่อไปค่ะ สีแดงนี่เลย พื้นตัวนี้ก็สวย ดอเด็กลอลิง422ค่ะ ดอเด็กลอลิง422นะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็พื้นตรงนี้พี่ๆเขาด้วยความแบบตีเกลียวยกมุกจะมียกมุกที่เป็นออกโทนสีกลมด้วยเนาะ ก็เลยเป็นพื้นออกโทนกลมๆสีดำ แล้วก็มีแซมสีฟ้าครามอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ออกเป็นโทนสีนี้นะคะ แต่ว่าลายเด่นลายชัดแน่นอนนะคะ ตัวนี้รหัสดอเด็กลอลิง422ดอเด็กลอลิง422ค่ะพี่ๆ ราคา 2,590 นะคะ ขออก42นะ ดอเด็กลอลิง422นะคะ ไซส์ถัดไป อุ้ยตัวนี้รุ่นนี้มี44มาให้ด้วยนะ ไซส์พิเศษ44ให้ราคาเท่ากัน ไซส์พิเศษ44ให้ราคาเท่ากัน ตัวนี้รหัสดอเด็กลอลิง 441 อก 44 อกเดรส 45 นะคะ ปกติคือถ้าไซส์ 44 เอวจะอยู่ที่ 40 เนาะนะคะ ตัวนี้เลยสะโพกก็คือบวกไป 8 นิ้วนะคะ ก็คือสะโพก 48 นะคะ ใครอยากจะรับตัวนี้รหัสก็คือดอเด็กลอลิง 441 อก 44 มาแล้วนะคะพี่ๆใครอยากรับรับเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เป็นลพบุรีคือมีถึงแค่ 42 นะคะ 44 ไม่ได้ตัดเลยแต่รุ่นนี้ทำมาให้ ดอเด็กลอลิง 441 ค่ะ สีสวยด้วยนะ จะเป็นออกโทนสีแดง พื้นแดง แล้วก็ลายมัดหมี่เนี่ยออกเป็นโทนสีส้มอิฐ แล้วก็มีความอมสีเหลืองทองด้วยนะคะ ตัวนี้อก 44 รหัสดอเด็กลอลิง 441 ดอเด็กลอลิง 441 นะคะ นี่เลย 2,590 บาท ถือว่าได้ราคาดีมาก อุ้ยมี 46 ด้วยนะ 46 ก็มีพี่ๆ ตัวนี้เลยอก 46 ใครที่แบบว่ามองหาเดทอยู่แล้วไซส์พิเศษ 46 นะ ตัวนี้รหัสดอเด็กลอลิง 461 ดอเด็กลอลิง 461 ก็จะมีความแบบว่าลายมัดหมี่พื้นจะเป็นออกโทนสีดำนะคะ ลายมัดหมี่แบบนี้ แล้วก็สไลด์ชมพู แล้วก็มีแบบว่ามีม่วงด้วยนิดหน่อย จะเป็นม่วงๆคลามๆด้านขอบด้านข้างตรงนี้นะคะ รหัสดอเด็กลอลิง 461 อก 46 อกเดส 47 นะคะ เอวก็ประมาณ 42 สะโพกก็จะอยู่ที่ 50 นะคะพี่ๆ รหัสดอเด็กลอลิง 461 ดอเด็กลอลิง 461 2,590 บาทนะคะ ต่อไปมี 48 ด้วยพี่ๆใหญ่สุดเลยตัวนี้ อก 48 มาด้วยค่ะ รอบนี้พี่ๆค่ะเดทใหญ่สุดวันนี้อก 48 เลย ใครที่บอกว่าไซส์พิเศษรอบก่อนไม่มีรอบนี้มาเลย 46 ก็มา 48 ก็มาพี่ๆ 44 ก็มีให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นตัวของลายมัดหมี่เป็นโทนน้ำตาลค่ะ แล้วก็สไลด์แดงนะคะพี่ๆลายมัดหมี่สวยนะตัวนี้นี่เลยดอเด็กลอลิง 481 สำหรับพี่ๆไซส์อกจริง 48 นะคะพี่ๆ เอวก็จะอยู่ที่ 44 สะโพกก็จะอยู่ที่ 52 ประมาณนี้นะคะ ใครอยากจะรับเนาะนี่เลยดอเด็กลอลิง 481 ดอเด็กลอลิง 481 นะคะ 2,590 บาท ยิ่งไซส์ใหญ่ยิ่งคุ้มบอกเลย ใครที่สนใจอยากจะรับสินค้าของคลิปนี้จดรหัสแล้วก็ติดต่อมาได้เลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด อย่างรหัสดอเด็กลอลิงเนี่ยคือมีรหัสละตัวเลย แต่ว่ารุ่นที่มิ้นใส่เนี่ยก็คือจะมีสองสีเนาะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่มีเข็มกลัดให้อะค่ะ ดอกกุหลาบก็จะมี2สี มีไซส์ให้แจ้งไปแล้วตอนต้นคลิปนะคะ สามารถเช็คตารางไซส์ด้านข้างได้เลยค่ะพี่ๆ จะรับตัวไหนจดรหัสแล้วก็โทรสั่งซื้อเบอร์ด้านบน ID Line ด้านบนนะคะ พี่ๆค่ะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ พี่ๆรีบเลยนะ เพราะวันนี้จัดราคาโปรโมชั่นให้ลพบุรี 2,590 แล้วก็มีตัวที่มิ้นใส่25 ตะกอทอมือนะ ราคาอยู่ที่ 1,190 บาทเท่านั้นโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 ใครอยากจะรับชุดไหนรีบติดต่อเลยค่ะ เพราะว่ารุ่นมิ้นบางรหัสบางไซส์ก็คือมีแค่อย่างละ1เท่านั้นนะคะ ใครอยากจะรับรีบเลยเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ยกครบเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ